ปทากินา ปทากินานิกตวานละพัน เตปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสัจยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเล เกสาปพุทธานังอาคาปโต
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์นะ น้ำมนต์เตรียมน้ำมนต์ไว้ดิ
สุปาตังสุทิตังสุขโตสุโหโตจะสุเยตัง วิสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินัง กินังมโนกัมมังปเนเต ปทากินา กินานิกตวานะพันธเตปทากิเนชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเล เตปะปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปะโต ปฏิสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหาริตังสุขโต โยจะสุเยตังมังคลังสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปฏิเต ปทากินาปทากินานิกตวานะ เตปทากิเน
เอาเลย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 ไม่ต้อง ได้เปล่าเนี่ยไม่เอาอ่ะ ไม่ได้เสร็จเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาชมนะที่วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมที่เขาหล่อพระ นะท่านมาหล่อพระแล้วก็คุณศรีวิไลแล้วก็พาลองมาด้วยลองพระโมคคัลลามาด้วยนะเรียกว่านะฮะท่านผู้ชมด้านนี้ นะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยนะไล่ผ่านด้วยนะท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศท่านผู้ชมนะ บรรยากาศที่ให้ผู้ชมได้ชมได้รู้นะครับ เรื่องของหลวงปู่ทวด นะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะที่ด้านหลังมีลายเซ็นนะท่านสมเด็จนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ที่วัดสว่างอารมณ์วันนี้มีหลวงพ่อวัดไร่ขิงมาด้วยหลวงพ่อแดงนะครับมาแล้วก็หลายคนหลายท่านมา
แล้วจะไม่ถวายของ
นะนี่นะท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศ
เฮ้ย ถวายของพวกครูบากินน้ำเอาเร็ว เด็กพ่อใจเย็น
นะครับท่านน้ำมนต์ นะครับ นะบรรยากาศทางนู้นเลยนะครับไปนู้นเลยครับไปเลยฮะไม่ต้องก้มครับไป
หลวงพ่อครูบากินน้ำหลวงไปพ่อน้องไปถวายพ่อหลวงพ่อ
นะครับนี่คือบรรยากาศท่านผู้ชมนะ เนี่ย
กินน้ำเลยเนาะ รวยรวย
นะครับนี่ท่านพรมน้ำมนต์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่คือบรรยากาศนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับ
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี รวยรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ลองมานะวันนี้
ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุน
ก็
เอาพวกแม่เอาหลวงพ่อพูดเอาไปเลยเอาเลยเห็นเลย พวกแม่ เอาพวกแม่พ่อสมบูรณ์พ่อเขียนพ่อสมบูรณ์ด้วย เขียนมา โอ้เลย เขียนพ่อด้วยพ่อสมบูรณ์ เอาละเดี๋ยวสร้างภาพก็สี่องค์เลยเนี่ยสี่องค์กันหมดตัดภาพให้ดี เอาเขียนไปรู้เลยเนี่ยเขียนไปลงเลยสี่องค์นะหลวงพ่อเลย
หลวงพ่อสมเด็จ นะครับ1388นะเลขทะเบียนพ่อสมเด็จ
ข้างหลังค่ะระวังรถค่ะ
นะครับ
ระวังรถนะคะ
เอาหลวงพ่อนั่งสี่องค์นี้เร็ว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  ครบยังจัดไปหลวงพ่อลงมาดิโอ้ยเอาไปเลยเนาะ บอกว่าองค์เดียวครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาองค์นี้มาดิ
เงินโอนเข้าบัญชีพี่6 ล้านอ่ะ
ใคร
เนี่ย
นี่นะ ถ่ายรูป
พี่ไปแจ้งความที่นี่
รูปเราตามเลย
อยู่กองปราบมาก่อนใช่ไหม
รู้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวป่าหลบรถนี่นะครับรถตามท่านสมเด็จ
คิดถึงอยู่เบอร์ไว้ยัง
นะนี่คือเลขทะเบียนท่านสมเด็จมานะท่านผู้ชมเห็นไหม1838 นะ 1838นะครับ
เอาเดี๋ยวเรือ
ได้น้ำมนต์เต็มๆได้น้ำมนต์จากสมเด็จเต็มๆนะนี่ก็ถ่ายเป็นภาพที่ระลึกนะผู้ชมนะครับที่วัดสว่างอารมณ์นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ที่พาให้ผู้ชมชมบรรยากาศใครที่จะเช่าเห็นไหมแบบพิมพ์
หมดแล้วพ่อผมไปแล้วสำคัญน้ำมนต์นี่
ด้านหลังเห็นไหมท่านผู้ชมพิมพ์เม็ดแตงพิมพ์อะไรก็ตามนะ ครับแต่ว่าเห็นไหมนะท่านเป็นพระผงนี่ชนวนมวลสารนี่คือสุดยอดนะพระผง
ถึงเวลาเลย
สุดยอดจริงๆในเรื่องของท่านสมเด็จ
ตุ๊กตาลงแล้ว
นะครับ นะเกจิ
ลงเอา
เรียกว่าเกจิคณาจารย์ที่หลายองค์ทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
ไม่ ต้องลด ลงเลย ถวายของไหมถวายของไหมผมยัง โอ้ยมาเลยเอามาเอามาอาจารย์ขอไป
ไม่เป็นไรไม่เข้าไงครับเดี๋ยวจะไปแล้วจะไปทางอื่นแล้ว
เอาลง ลงมาเลยขอไปภาพก่อนขอภาพนี้สักภาพ
นี่แหละคืออาจารย์แป๊ะ เนี่ยครับอาจารย์แป๊ะ
ครับก็ องค์แรกหลวงพ่อบูรณ์วัดลำพองนะอยู่ที่หนองยาไซสุพรรณอายุ100 เศษแล้วก็หลวงพ่อแม้นวัดต่างนอกก็น่าจะ90 กว่า แล้วก็หลวงพ่อขาว วัดหนองแดงอำเภอนาเชือก จังหวัดสารคามอายุ97แล้วก็มาหลวงปู่นนท์ สำนักสงฆ์เขาพานทุ่งอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบก็อายุ98แล้วก็มาหลวงพ่อมหาวัดเขาแก้วครับ
อย่ารวมเยอะ
ดารา
นะ
ดารา
คอยดู
ผมก่อนที่เราผมโดนกันก่อน ตอนนี้มันจะมาแต่ละคราวนะลงไปเลย ผมไปแล้วพอ ผมจะลงผมลงผมพอ ผมต้องมีพระ แต่ต้องเขาเสีย ของเท่าไหร่ยังได้ของยังเนี่ย ตามมาได้ของยัง เอา พอ ผม เอาผม
ไปก่อนนะ
เอาของเท่าไหร่ยังโอ้ยเดือดร้อน เดือดร้อนครับเดือดร้อน ถวายของต้นยางเลย ถ้าทำไมไม่บอกที่ว่าถวายพระของแล้วถวายต้นยาง เวลาพูดไม่ฟังเลยแล้วพระพระองค์ก็ได้โยมก็ไม่ได้หรอก เออ ถามได้ยังถวายยัง เออ เอาทำอีกเอาหลวงพ่อเอาพ่อแม่
ร้อน ไม่ไหว
หรือน้องไม่มีเลยอยู่ข้างตัวไม่มีเลยแต่ขายขายไม่ได้เลย
วิดีโอที่สวยนะ
อ้าวผมยัง
ที่มี